สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ gofishing มีอัปเดตใหม่ครับผม เป็นอัปเดต Squid Game นะ แล้วก็มีเป็นปลา Front Man ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกปลา Front Man กันนะครับผม ดูซิว่าจะตกยากหรือเปล่านะ อ๋อ เป็นเกาะอีเวนต์เหรอ เป็นเกาะอีเวนต์นะครับผม อยู่ช่อง special ของ World 1 นะ อ๋อ ชื่อเกาะว่า Squid Game Event นะครับผม ก็มีปลาให้ตกอยู่หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลย ถึงแล้วเกาะ Squid Game Event นะครับผม โอ้เป็นเกาะเหมือนในหนังเลยทุกคน โอ้ นี่ไง Squid Game Event โอ้ my god เหมือนในหนังเป๊ะเลยทุกคน คือเป็นเนินเขาแบบนี้เลยอ่ะ โอ้ วิสวยจัง โอ้มีคนมาตกปลาเยอะอยู่นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๋นี่มันน้องโกโกวานี่นะ โหเป็นสนามเลยอ่ะ นี่มันเกม AEIOU นี่นะ โหทำสนามสวยมากเลย โหเกาะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย ตรงนี้มีกาดด้วย สวัสดี โหมีกาดด้วย หน้ากากสามเหลี่ยม อ๋อ มี quest ตกปลาให้ทำครับผม ให้ตกปลา15ตัวนะ โอเค ได้เลยครับผม คุณหน้ากากสามเหลี่ยม โอ้โห15ตัวเลยเหรอ ตรงนี้ละกัน โห เกาะสวยจัง ตรงนี้เหมือนเป็นท่าเรือเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้เบ็ดเป็นเบ็ดเริ่มต้นละกันนะครับผม ตกด้วยเบ็ดเริ่มต้นแล้วก็เป็นเบ็ดเปล่านะครับผม คือจะไม่ใส่เหยื่อนะครับผม ขอลองตกปลาหน่อยสิ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ กัปปี้ เอาหายไปเลย <laughs> จมดินหายไปเลย เอ๋ น่าจะเป็นปลาที่หาง่ายสุดนะครับผม เพราะว่าได้มาเยอะมากเลยนะ อุ้ย ตัวใหม่ Honeycomb Bass โอ้ หายไปเลย อุ้ย ตัวใหม่ Piggy Bank Snapper เป็นปลากระปุกหมูนะครับผม ตัวใหญ่มากเลย ตอนนี้เราได้ปลามา3ตัวครับผม เป็นปลากัปปี้ แล้วก็เป็นปลา Honeycomb Bass ฮะ แล้วก็มีเป็น Piggy Bank Snapper ขอเปลี่ยนเบ็ดใหม่เป็นเบ็ดแครอทละกันนะครับผม แครอทหลอดนะครับผม เบ็ด อีเวนต์อีสเตอร์ครับผม ขอลองหน่อย ของขวัญ <laughs> ขอปลาสิ อุ้ย นี่ไงมาแล้ว เอ๋ ตัวอะไรเอ่ย อุ้ย หู โอ้ใหญ่จัง อะไรอะ Golden Mad Fish เอ๋ และนี่ก็คือปลาที่ผมตกได้มาเมื่อกี้ครับผม โห ตัวใหญ่มากเลย โห อะไรเนี่ย Golden Mad Fish ครับผม เป็นหน้ากากแขก VIP ของเรื่อง Squid Game ครับผม โห ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห ในหนังสือนี่เป็นปลาที่หายากเหมือนกันนะครับผม Golden Mad Fish นะ ผมชอบเกาะนี้มากเลยอ่ะ เป็นเกาะที่ทำแล้วแบบว่าสวยมากเลยอ่ะ อุ้ย ก๊าซแบ็คโคย โห น่ากลัว อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เอ๋ อุ้ย โอ้โห อุ้ย กาดฟิช หน้ากากสี่เหลี่ยม และนี่คือปลากาดฟิชครับผม อุ้ย โอ้โห โอ้ my god ปลาหน้ากากสี่เหลี่ยมนะ โอ้โห สวยมากเลย ในหนังสือนี่ก็เป็นปลาที่หายากเหมือนกันนะครับผม ชื่อว่ากาดฟิชนะ ตอนนี้ผมขาดปลาแค่2ตัวนะครับผม ใกล้ครบแล้วนะ เปลี่ยนเป็น candy cane rod ละกันนะครับผม ผมว่าผมได้เวลาเอาจริงละ ผมจะใส่เหยื่อครับผม เอาเป็นเหยื่อแบบว่า Mega Gift แล้วกันนะครับผม เหยื่อ mega นะ ไหนลองหน่อย นี่ไงมาแล้ว ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห อุ้ย โอ้โห ตัวอะไรอ่ะ เอ๋ Dollfish และนี่คือปลา Dollfish ครับผม อุ้ย โห ตัวใหญ่มาก นี่ไงจริงด้วย ปลาน้องโกโกวาครับผม เอ๋ โกโกวาคือชีเดียนซึมิดะ พูดถูกหรือเปล่านะ ตอนนี้เราขาดปลาแค่ ตัวเดียวครับผม ต่อไปผมจะใส่สายเหยื่อเป็น Lucky Line ขั้น 5 ครับผม ได้เวลาใส่รอกแล้ว โอเค ได้เวลาเอาจริงครับผม เริ่มแล้วนะ 1 2 3 ของขวัญ ไม่ใช่อันนี้สิ ขอเป็นปลาหายากได้ไหม นี่ไงมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ my god โอ้โห อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห The Front Fish โอ้ my god และนี่คือปลาที่หายากที่สุดบนเกาะ Squid Game ครับผม โอ้โห โอ้นี่มัน Front Man นี่นะ โอ้ my god โอ้ตัวใหญ่มาก แถมเป็น Front Man ที่มีเขี้ยวด้วย ตาเป็นสีแดงเลยครับผม เท่มากเลย ตอนนี้เราก็ตกปลาที่เกาะ Squid Game Event ได้ครบแล้ว เย้ ครบหมดแล้วครับผม โอ้โห ตกปลาเพลินมากเลยนะ ตกปลาครบหมดแล้ว แต่ว่าภารกิจของเรายังไม่จบนะครับผม เราต้องตกปลา Front Fish ให้กาด 15 ตัวครับผม โอ้ my god ผมต้องมานั่งตกปลา Front Man ต่อแล้วครับเนี่ย โอ้โห
2,000 years later.
ตอนนี้ผมก็ตกปลาครบ 15 ตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราไปส่ง quest กับหน้ากากสามเหลี่ยมกันนะครับผม ดูซิว่าจะได้รางวัลอะไรกลับมาบ้างนะ สวัสดีคุณหน้ากากสามเหลี่ยม ผมเอาปลามาฝากคุณ 15 ตัว เป็นปลา Front Man ด้วย นี่ไง Front Fish ส่ง quest เลย ได้อะไรเอ่ย อุ้ย 50 อัลฟา ได้เหยื่อหมาป่ามา 50 ชิ้นครับผม โอ้โห เยอะมากเลยนะ เหยื่อหมาป่า 50 ชิ้น โอเคครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย